แน่นอนครับนี่คือคำบรรยายรีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Rimac Nevera ปี 2025 แปลเป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อไม่มีเครื่องหมายคำพูดพร้อมคำแนะนำช่อง NK Auto Hub และการชวนให้กดติดตามท้ายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดและข้อมูลเชิงลึกจากโลกของยนตรกรรมแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ไฟฟ้าที่ทรงพลังและล้ำหน้าที่สุดของปี 2025 กับ Rimac Nevera รถที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่เป็นผลงานระดับ masterpiece ของเทคโนโลยีและวิศวกรรมขั้นสูง Rimac Nevera ปี 2025 พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Rimac Automobili จากประเทศโครเอเชียเป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาที่ยาวนาน ซึ่งรวมเอาพลังงานไฟฟ้าระดับสูง ระบบแบตเตอรี่ล้ำสมัยและแอโรไดนามิกอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกัน จนเกิดเป็นประสบการณ์ขับขี่ที่แทบจะเหนือจริง รถคันนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวขับเคลื่อนล้อแต่ละล้อโดยอิสระ ทำให้สร้างพละกำลังได้สูงถึง 1,914 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาล 2,360 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 1.74 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 412 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งจัดว่าเร็วที่สุดในโลกทั้งในกลุ่มรถไฟฟ้าและรถทั่วไป การควบคุมรถแม่นยำอย่างเหลือเชื่อด้วยระบบควบคุมแรงบิด 4 ล้ออัจฉริยะและโครงสร้างตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ที่แข็งแรงเป็นพิเศษ ในรุ่นปี 2025 นี้ Rimac ได้อัปเกรดซอฟต์แวร์ระบบระบายความร้อนและแบตเตอรี่ขนาด 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และยังรองรับระบบชาร์จเร็วสูงสุดถึง 500 กิโลวัตต์ชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที ภายในห้องโดยสารออกแบบหรูหราผสานเทคโนโลยีทันสมัย มีหน้าจอแสดงผลดิจิทัล 3 จอพร้อมระบบสัมผัสกลางและระบบวิเคราะห์ข้อมูลขับขี่แบบเรียลไทม์ มีระบบผู้ช่วยขับขี่ด้วย AI ที่สามารถให้คำแนะนำแบบสดระหว่างขับรถในสนามแข่ง การตกแต่งใช้วัสดุพรีเมียมอย่างอัลแคนทารา หนังแท้อลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ โดยสามารถเลือกปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ซื้อ Rimac Nevera ยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่โหมดขับสบายแบบ GT ไปจนถึงโหมดสนามแข่งเต็มรูปแบบ ด้วยระบบกันสะเทือนอัจฉริยะระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบเบรกพลังงานกลับคืนที่มีประสิทธิภาพสูง อีกทั้งยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ทำให้รถสามารถพัฒนาความสามารถได้ต่อเนื่องแม้ซื้อไปแล้ว ในด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มมีระบบเซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยเบรกฉุกเฉินโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทก และระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่เหมาะกับการขับในเมือง Rimac Nevera ปี 2025 คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่ไม่เพียงแต่น่าตื่นเต้นในการขับขี่ แต่ยังเป็นผลงานวิศวกรรมที่ผสานความหรูหรา สมรรถนะและความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีเข้าไว้ในรถหนึ่งคันอย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดรถไฟฟ้ารุ่นเด็ดและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตก่อนใคร ขอบคุณที่รับชม